SUPERCHART อันดับที่ 4 สังกะลี (เด็กวัด คู่แฝดโอเอ สังกะลี (เด็กวัด ซิงเกิลม่วนๆจากคู่แฝดโอเอที่กระแสดีวันดีคืนในโลกโซเชียล ยอดวิวก็ทะลุล้านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ล่าสุดก็ไต่อันดับขึ้นไปอยู่ในอันดับต้นๆ ตามชาร์ตเพลงลูกทุ่งทั่วประเทศแล้ว อย่างที่คลื่นเพลงลูกทุ่งสุดฮอต FM 90 ลูกทุ่งรักไทย ซิงเกิลนี้ก็ขยับอันดับขึ้นไปยืนอยู่ในอันดับที่ 4 เรียบร้อยแล้วค่ะ
สวัสดีครับโอครับ
เอครับ
คู่แฝดโอเอครับ
สังกัดไรวิน เอ็นเตอร์เทนเมนต์ครับ
เพลงสังกะลีหรือว่าเด็กวัดนะครับที่คู่แฝดโอเอนำมาถ่ายทอดนะครับก็ไม่นึกว่ายอดวิวมันจะพุ่งถึง 1 ล้านวิวภายใน 3 สัปดาห์นะครับต้องขอบคุณแฟนคลับแฟนเพลงรวมไปถึงคอมเมนต์ด้วยก็ขอบคุณนะครับ 90 ลูกทุ่งไทยรวมถึงแฟนคลับแฟนเพลงของ 90 ลูกทุ่งไทยที่ทำให้งานเพลงนี้ติด 1 ใน 10 อันดับเพลงดัง 90 ลูกทุ่งรักไทยนะครับยังไงฝากแฟนๆติดตามคู่แฝดโอเอไปตลอดฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับครับผม
ติดตามความเคลื่อนไหวอันดับเพลงได้ที่ FM 90 ลูกทุ่งรักไทย